ควยนิกกี้นิกกี้ณฉัตรอะควยนิ้วตุงเลยไอ้นิกกี้ณฉัตรตามดูนะเมื่อกี้เขาใส่ฉันเขาดมจักรแลฉันด้วย <laughs> บอกขอดมจักรแลหน่อย <laughs> ก้อยนัตตี้ดรีมแล้วก็นิกกี้ณฉัตรช่อง YouTube นะโอ้โหเขาคนดูเขาเป็นล้านเลยนะคลิปหนึ่งอ่ะเขาเป็นเน็ตไอดอลรุ่นใหม่เลย ดังมากๆ ตอนนี้ดังมากเขานี่คลิปนี้เขาคนดูเขาเกือบเกือบเจ็ดล้านอ่ะ
ขึ้นรถคันนี้ตกทุกคน และตอนนี้คุณอยู่กับถ้าหนูรักพี่จะรักป่ะ เมื่อกี้นะคะ เราไปขึ้นรถคุณนิกกี้ณฉัตรมาแล้ว นิกกี้ณฉัตรที่เขาว่าแน่ เฉยๆนะแก เราขึ้นรถเขาอะเขาคุม แต่ถ้าเราขึ้นรถคันนี้เราคุมค่ะ ต้อง เอฟ ซี เลยนะ เอฟ ซี ขาเลยนะ ขาขึ้น
ถ้าเป็นโชคชะตาคือมันเหมาะสมเหลือเกินวันนี้เพราะว่าหนูก็โอนไม่ออกแล้วก็บังเอิญเป็นหนูพอดี
เออเออ
ก็นั่งดีใจไหมไม่เอาแล้วผมเรียบร้อยแล้วคุณจีบผมดีกว่า
พี่นิกกี้เป็นคนตลกมากเลยอ่ะ ชอบปะเนี่ยชอบปะเนี่ยชอบปะเนี่ย เป็นคนแพ้ก็ตลกอยู่แล้วด้วยอ่ะ ตัวที่พวกคุณสองคนบอกอะพี่นิกกี้นี่เขาเป็นแบบไอดอลเก่า ไอดอลอะไรอ่ะ
ผมเคยออกซิงเกิลเดียวครับ
คุณออกซิงเกิลซิงเกิลนั้นชื่อว่า
อ้อนแอครับ
เห็นแล้ว
เคยได้ยินไหมครับไม่เคย
ลองลองให้ฟังลองให้ฟังหน่อยสิคะ
เนี่ยสอนก้อยเต้นเดี๋ยวให้เต้นแล้วตีด้วยแล้วตีว่าดีไม่ต้องนะโอ้ยโอ้ยหัวใจ
เออเออหัวใจ
โอ้ยหัวใจอ่อนแอ
เนี่ยไง
มันอ่อนแอใจมันอ่อนแอ
หนูรู้แล้ว
นี่สองรายการดูให้ได้นะ Channel นิกกี้ณฉัตรแล้วก็ก้อยนัตตี้ดรีมซึ่งรายการแล้วไงเล่าสิใช่เปล่าว่ากูจำผิดหรือเปล่าอืมแสงแดดบอกเหนื่อยยังหน้ากูสวยกูต้องไลฟ์สดให้คุ้มกับกูนั่งให้เขาแต่งหน้าตั้งสองชั่วโมงครึ่งอืมชยุทธาบอกแม่ชอบเลโอน้องนิกกี้แปลว่าอะไรวะแปลว่าอะไรวะอืม นี่เดี๋ยวจะมี นางมีรายการนี้ด้วย นางทำรายการใหม่ไงยังไงไหนเล่ายังไงไหนเล่าเออ
ใครจีบใคร
หนูสิคะหนูสิคะ เออตะโกนเรียกตะโกนว่า หน้าหน้าตาก็ดูภูมิใจในตัวภูมิใจในตัวน้องนะ นี่มันระดับอาจารย์ใช้ได้ นี่มันรายการบุกบ้านเก๋ไก่หรือว่ามา ดินแดนอะไรวะเนี่ย จะเก๋ๆก็เป็นแค่ อ๋อ แล้วไงแล้วไง เดินไปทำกดไลค์ไหมอ๋อ กดไลค์เนาะกดมาแล้วกดมา เออเออ กดไลค์กดลงกดไปกี่โพสทุกรูป ให้เขารู้ว่าเราสนใจนะ แต่ว่าเรายังไง พี่ไผ่เป็นคนที่ถ่อมตัวตั้งแต่เด็กเว้ยพี่ไผ่หันมาว่าพี่ว่าน้องอะไรนะที่หนึ่ง
อืม
แล้วความกับเรื่องความรักเป็นแบบ perfectionist ไหม ไม่เลย ไม่ ยืดหยุ่นยืดหยุ่น ปรับตัวเสมอ ดูข้างรักเหมือนกันนะ พอเราเป็นอย่างนั้น คาดหวังเออคาดหวังว่าแบบคุณก็ต้อง take care ฉันเหมือนกันนะ ผู้หญิงเราเนาะผู้หญิงเราเนาะ ชอบคนที่เป็นผู้นำกล้ากล้าตัดสินใจได้อะไรเงี้ย
มีความผู้นำ
เนี่ยคลิปเขาคนดูเนี่ย
ก็ครีเอทีฟปกตินะคุยกันสบายใจ
ล้านหกนะคุณผู้ชม
เป็นคนดีเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
อืม
เคยมีอดีตเจ้าชู้
เนี่ยเนี่ยรายการนี้แหละยังไงไหนเล่ายังไงไหนเล่าเนี่ย คอยตามดูนะจ๊ะไม่รู้ออกอากาศวันไหนจ้า อืม อีสุสตาบอกเคยเห็นคุยเด็กไหมทำไมจะไม่เคยลูกกูก็เป็นลูกชาย ลูกชายสองคน หลานกูก็เป็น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 ชายสองคน เห็นหมดค่ะ คุยตะกล้องก็เห็นค่ะคำด้วยค่ะเท่านี้ค่ะ พอเหี่ยวอันนี้คือตอนเหี่ยวนะคะตอนแข็งเท่านี้ค่ะ คุยนิกกี้นิกกี้ณฉัตรอ่ะคุยสิบสองนิ้วตุงเลยคุยใหญ่ นิกกี้ณฉัตร ตามดูนะนิกกี้เขาใส่ฉันเขาดมจักรแลฉันด้วย <laughs> บอกขอดมจักรแลหน่อย